โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่น Playset Mini Pink Rabbit หรือกระต่ายน้อยสีชมพูหรรษานั่นแหละนะ ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณนี้แหละ เป็นบ้าน บ้านที่สามารถแปลงร่างเป็นหม้อหุงข้าวได้ ผมดูแล้วมันเหมือนหม้อหุงข้าวนะ สามารถเปลี่ยนชุดได้เลยเพราะว่ามีชุดให้เปลี่ยนอยู่สี่ชุดด้วยกัน คือด้านหลังก็มีคำเตือนแล้วก็มีมีบริษัทชื่อผู้จำหน่ายด้วย แล้วเป็นภาษาไทย ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ อ่าใช่ไง คือปกติจะมีสติกเกอร์แปะกันไว้ด้วยนะครับ กันเด็กมือบอนแกะออกมาเล่นนะนะ ข้างในก็จะมีพลาสติกหุ้มมาอีกชั้นนะครับนี่ไง หุ้มมาอีกชั้นหนึ่งอ่ะ เทชิ้นเล็กชิ้นน้อยลงไปก่อน อืม มาดูตัวบ้านกัน ตัวบ้านนี้ก็จะมีหุ้มพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่ง ตรงตรงกลางนี่เป็นกระจกเงานะครับ คือแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระจกเงาของจริงหรือเปล่านะ แต่ว่ามันใสมากเลยอะ เป็นบ้านที่คลี่ออกมาแล้วก็จะเป็นบ้านนะครับนี่ไง คือตรงด้านหลังนี่จะมีสติกเกอร์แปะเฉยๆนะ คือเปิดเป็นประตูไม่ได้หรอก แล้วเวลาประกอบร่างแล้วเป็นบ้านนี้เราก็ต้องถอดตรงเพดานชั้นสองออกนะครับ ถอดออกมาอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ ปิดตรงด้านข้างออกมาสองข้างครับ แล้วก็ปิดฝาตรงด้านบนนะ ปุ๊บ ได้แล้ว จะกลายเป็นหม้อหุงข้าว มีช่องหน้าต่างให้ด้วย น่ารักดีเหมือนกัน อ่า แล้วเวลาแปลงร่างมาเป็นบ้านเราก็กางออกมานะครับ แล้วก็เอา ตรงเพดานชั้นสองนี่ครับ ใส่ตรงช่องข้างบนนะ ได้แล้ว เสร็จแล้ว ง่ายๆเอง อ่า อ่ะ มาดู อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์แต่ละอย่างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น อ่าอ่างน้ำแล้วก็เตียงนอนนะครับ เตียงนอนเป็นรูปลายหวานแหววนะ เป็นหัวใจด้วย อ่า แล้วก็จะมีอุปกรณ์สามอย่างก็คืออ่าตรงฐานตั้งแจกันหรือโคมไฟเนี่ยครับ แล้วก็โต๊ะ กับเก้าอี้มาให้ด้วย ให้ตุ๊กตานั่งได้ ชุดก็จะมีอยู่ประมาณสี่ชุดนะ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ คืนนี้ก็จะเป็นชุดแรกที่ให้มานะ เป็นชุดแดงลายจุด อืม ถอดก็ถอดออกมาดื้อๆเลยนะครับนี่ไง แล้วก็ใส่เข้าไปดื้อๆเหมือนกันนะ อืม สามารถเปลี่ยนชุดได้ ง่ายดี เหมาะกับเด็กๆนะครับ สามปีขึ้นไปนะ ต้องย้ำว่าสามปีขึ้นไปเลย เพราะเพราะว่าชุดนี้ อ่าของแต่ละอย่างชิ้นเล็กดีนะ อืม อ่ะ มาดูชุดสุดท้ายบ้าง อืม ชุดสุดท้ายเป็นลายสีรุ้ง น่ารักดีเหมือนกัน ชุดนี้หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับ ผมก็ซื้อมาจากร้านขายของเล่นนี่แหละนะ อ่ะตั้งไม่ได้ตั้งยากอ่ะ ตั้งอยู่ข้างบนละกัน ถ้าเห็นหน้าปกแบบนี้เราก็ใช่เลยนะครับ อย่างก็อย่างที่โชว์ไว้นะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้เป๊ะเลย ราคาก็พอประมาณครับ คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ